เท่าที่ลุงเชาได้ยินมาบ้างนะครับท่าน Action5 นี้น่าจะเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ การแก้ปัญหาความยากจน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการและโอกาสได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคือ ทันทีครับท่าน คำว่าทันทีนี่แหละที่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนมันรอไม่ได้ ยิ่งนานวันไปยิ่งหนักหนาสาหัส ดังคำที่ว่าไว้ว่า 5 ข้อเร่งทำทันใจอย่าได้รอ ทุกชาวบ้านนานหนักหนอรอไม่ไหว ถ้าลงมือทำจริงจังพลังไป ความสุขไซคืนสู่ไทยไม่ไกลเกิน พ่อแม่พี่น้องครับ ลุงเชาเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากเห็นชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในกระดาษหรือแค่ในคำพูด แต่คือการลงมือทำที่สัมผัสได้